สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันในสัปดาห์ที่ 4 กันแล้วนะคะ วันนี้ครูเก่งก็จะมาสอนเรื่องการหารสั้น 3 สัปดาห์ที่แล้วที่เราเรียนไปแล้วนะคะเราเรียนกันเรื่องการหารยาว มาดูซิว่าการหารสั้นกับการหารยาว วิธีไหนจะง่ายกว่ากัน ก่อนอื่นก็ต้องไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้ในชั่วโมงนี้กันก่อนนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้ว นักเรียนจะต้องแสดงวิธีหาผลหารและเศษที่ตัวตั้งไม่เกิน 4 หลัก และตัวหารยังคง 1 หลักนะคะ โดยการหารสั้นค่ะ พร้อมที่จะไปเรียนรู้ด้วยกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วตามครูเก่งมาเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มารู้จักเครื่องหมายหารสั้นว่าแตกต่างจากเครื่องหมายหารยาวอย่างไร นี่คือเครื่องหมายหารสั้นค่ะ เป็นยังไงคะ แตกต่างกันคือตรงไหนคะ ตรงวงเล็บตรงนี้เหมือนกัน แต่เส้นของการหารยาวจะอยู่ด้านบนใช่ไหมคะ แต่การหารสั้นเส้นจะอยู่ด้านล่าง ทีนี้ก็มาดูส่วนประกอบว่าเราจะใส่ตัวตั้งตัวหารและผลลัพธ์ตรงไหนค่ะ ตรงนี้นะคะที่คุณครูชี้ก็ยังคงเดิมค่ะ เป็นตัวตั้ง ส่วนด้านนอกค่ะ ก็เป็นตัวหารดังเดิม แต่ผลลัพธ์ค่ะ เราไม่ได้ใส่ด้านบนเหมือนกับหารยาวนะคะ เราจะใส่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ เราเรียกว่าผลหาร ซึ่งเมื่อใส่ผลหารเรียบร้อยแล้ว เราก็จะต้องขีดเส้น2เส้น ถึงจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์และเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ไปดูตัวอย่างการหารสั้นกันเลยค่ะ ข้อที่1เลย มาดูข้อที่1กันนะคะ ข้อที่1โจทย์ของครูนะ นักเรียนดูตามเลยนะคะ428 หาร 2 คุณครูก็ใส่เครื่องหมายหารสั้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ตัวตั้งคือ 428 ไว้ด้านใน 2 เป็นตัวหารไว้ด้านนอก แล้วก็ขีดเส้น 2 เส้นรอไว้สำหรับคำตอบนะคะ เพราะฉะนั้นเราหารด้วย 2 เราก็ต้องดูที่สูตรคูณแม่ 2 เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เริ่มหารเลยนะคะว่าเริ่มที่ 4 ตัวแรกค่ะ เราจะเริ่มด้านซ้ายมือนะ2คูณอะไรได้ 4 นักเรียนก็ดูสูตรคูณค่ะ2คูณ1ได้ 2 2คูณ2ได้ 4 เพราะฉะนั้น2คูณอะไรได้ 2 นั่นก็คือ2คูณ2ค่ะ ก็มาใส่ให้ตรงตัวที่เราหารด้านล่างนะคะ ต่อมาค่ะ2คูณอะไรได้ 2 นักเรียนก็มาดูสูตรคูณก็คือ2คูณ1ได้ 2 เราก็ใส่ เลข1ลงไปค่ะ ต่อมาค่ะก็เป็นที่เลข8แล้วมาหารเลข8 2คูณอะไรได้8 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 เพราะฉะนั้น2ก็คูณกับ4ค่ะถึงจะได้8เรียบร้อยแล้วค่ะคำตอบออกมาสั้นง่ายกระชับ เป็นไงคะเวลาตอบครูย้ำเสมอนะคะให้นักเรียน ใช้เลขไทยในการตอบเพราะฉะนั้นตอบก็คือ 214 เราก็เขียนให้เรียบร้อยนะคะ ไปดูตัวอย่างข้อที่ 2 กันเลยค่ะ ดูโจทย์ข้อที่ 2 นะคะ 9,669 หาร 3 เวลาใส่เครื่องหมายอันนี้คือหารสั้นนะครูให้มาแล้วนักเรียนก็ใส่ตัวเลขลงไปว่าด้านในคือตัวตั้งก็คือ 9,669 หารด้วย 3 เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูที่สูตรคูณแม่ 3 ค่ะ แล้วก็เริ่มหารที่ 9 ตัวแรกด้านซ้ายมือสุด 3 คูณอะไรได้ 9 นักเรียนก็มาดู 3 คูณ 1 ได้ 3 3 คูณ 2 ได้ 6 3 คูณ 3 ได้ 9 เพราะฉะนั้น 3 คูณอะไรคะ คือ 3 คูณกับ 3 ได้ 9 เราก็ใส่ 3 ลงไป ตัวถัดมาเป็นเลข 6 ตัวนี้ค่ะ 3 คูณอะไรได้ 6 ก็คืออะไรคะ 3 คูณ 2 เราก็ใส่เลข 2 ลงไปค่ะ เหมือนกันค่ะ 6 ตัวถัดไป 3 คูณอะไรได้ 6 เมื่อกี้เรารู้แล้วก็คือ 3 คูณ 2 ค่ะ ต่อมาตัวสุดท้ายค่ะ 9 3 คูณอะไรได้ 9 เราเคยหารแล้วตั้งแต่ตัวแรกใช่ไหมคะ ก็คือ 3 คูณ 3 ได้ 9 ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ได้คำตอบเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอบ 3,223 มีเลข 4 หลัก เวลานักเรียนตอบ นอกจากตอบเป็นเลขไทยแล้วจะต้องมีเครื่องหมายอะไรคะ ลูกน้ำคั่นระหว่างหลักพันและหลักร้อยแบบนี้นะคะ เวลาตอบจะได้ถูกต้องนะคะ ไปดูตัวอย่างข้อที่ 3 กันเลยค่ะ ตัวอย่างข้อที่ 3 นะคะ โจทย์ 495 หาร 5 เราก็นำ 495 ไว้ด้านใน ตัวหารคือ 5 ไว้ด้านนอก เพราะฉะนั้นหาร 5 เราก็ดูที่สูตรคูณแม่ 5 ค่ะ เริ่มจาก 5 หาร 4 นักเรียนสังเกตไหมคะว่า 4 เป็นตัวตั้งน้อยกว่า 5 หารได้ไหม คุณครูเคยบอกแล้วว่าหารไม่ได้ นักเรียนก็จะต้องเติม 0 หรือถ้าไม่เติม 0 เว้นไว้ก็ได้ เพราะเวลาเราตอบเราก็จะไม่นำ 0 มาใส่ด้านหน้าอยู่แล้ว นักเรียนก็จะทำไมคะ ขยับไปใส่ในหลักถัดไป ต่อมาเราก็นำ 4 กับอะไรคะ 4 กับ 9 มารวมกัน รวมเป็น 49 ก็ดูสิคะว่า 5 คูณอะไรได้ 49 หรือถ้าไม่ได้ 49 เราก็ต้องใกล้กับ 49 ค่ะ ดูด้านหลังเลยนะคะตรงนี้ครูเจอแล้ว 45 นี่คือใกล้ 49 ไม่เกินนะคะ ถ้า 50 ไม่ได้เกิน 49 เพราะฉะนั้นก็ 5 คูณ 9 ใช่ไหมคะ4 ตรงนี้มารวมแล้วนะเป็น 49 ที่คุณครูบอก ก็คือได้เป็น 5 9 ได้ 45 แต่ว่าตัวตั้งตรงนี้คือ 49 เพราะฉะนั้น 45 นักเรียนก็นับต่อไปถึง 49 ค่ะ 1 นิ้ว 45 แล้ว 46 47 48 และ 49 ทั้งหมดคือ 4 นิ้ว เราไปทดไว้ที่ไหน เราไปทดไว้บนเลข 5 4 อยู่กับ 5 ติดกันอย่างนี้เราจะรวมเป็น 45 นะคะ เพราะฉะนั้น 5 คูณอะไรได้ 45 ก็คือ 5 คูณ 9 ใช่ไหมคะ เราก็ใส่คำตอบคือ 9 ค่ะ เวลาทดจะอยู่ด้านบนนะคะ นักเรียนสังเกตนะ แล้วเวลารวมเนี่ย ก็เป็น 49 เป็น 45 เป็นแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นเวลาตอบเป็นเลขไทย ก็ตอบให้ถูกต้อง 99 นะคะ ต่อไปไปดูตัวอย่างการหารแบบมีเศษกันบ้างค่ะ ไปดูกันเลย ข้อนี้นะคะจะเป็นการหารแบบมีเศษ นักเรียนสังเกตไหมคุณครูเขียนไว้ตรงนี้ ต้องมีเศษแน่นอน ตัวตั้งเหมือนเดิม โจทย์ก็คือ 6,976 หาร 3 ตัวตั้งไว้ด้านในนะคะ ก็คือ 6,976 หารด้วย 3 เพราะฉะนั้นเราก็ดูที่สูตรคูณแม่ 3 ค่ะ เริ่มจากหาร 6 ตัวนี้ค่ะ 3 คูณอะไรได้ 6 3 คูณ 1 ได้ 3 3 คูณ 2 เพราะฉะนั้นเราได้แล้วก็คือ 3 คูณ 2 ค่ะ ได้ 6 ต่อมา 3 คูณอะไรได้ 9 ก็คือ 3 คูณ 3 ได้ 9 ต่อมาเลข 7 ค่ะ 3 คูณอะไรได้ 7 ถ้าไม่มีเท่ากับ 7 นักเรียนดูแล้วว่าไม่มีเท่ากับ 7 เลย ก็เอาที่ใกล้เคียง 7 มากที่สุดแต่ห้ามเกิน 7 นะคะ ก็คืออะไรคะ ถ้า 3 คูณ 2 ได้ 6 อันนี้ใกล้กับ 7 แต่ถ้า 3 คูณ 3 ได้ 9 เกิน 7 เพราะฉะนั้นเราก็เอาเลือก 3 คูณ 2 ค่ะ เราก็ใส่ 2 ลงไป 3 คูณ 2 ได้ 6 6 นับไปให้ถึง 7 ค่ะ เพราะตัวตั้งเราเป็น 7 6 แล้ว 7 นั่นก็คือเศษ 1 นั่นเองค่ะ 1 มารวมกับ 6 ที่เป็นตัวตั้งอยู่แล้วกลายเป็น 16 นะคะ กลายเป็น 16 นะ เพราะฉะนั้น 3 คูณอะไรได้ 16ดูมี 16 ไหมคะ ตรงนี้ 3 คูณ 5 ได้ 15 อันนี้ใกล้กับ 16 แต่ถ้า 3 คูณ 6 ได้ 18 เกิน 16 ใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราเลือก 3 คูณ 5 ค่ะ ถูกต้อง 3 คูณ 5 ได้ 15 แต่ตัวตั้งเราเป็น 16 ก็นับต่อไป 15 แล้ว 16 เพราะฉะนั้นก็จะเหลือเศษ 1 ค่ะ ได้คำตอบแล้วก็คือ 2,325 เศษ 1 เราก็ตอบแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ มาดูตัวอย่างอีกสักหนึ่งข้อค่ะ อันนี้ก็เป็นการหารแบบมีเศษเหมือนกันนะคะ ตัวอย่างนะ จากโจทย์ก็คือ 7,892 หาร 6 นักเรียนก็ใส่ตัวตั้งไว้ด้านในเลย เวลาเราตั้งหารเนี่ย เราไม่ต้องเอาเครื่องหมายลูกน้ำมา แต่เวลาตอบต้องใส่เครื่องหมายลูกน้ำถ้ามีตั้งแต่ 4 หลักนะคะ ก็เขียนไปเลย 1,892 หารด้วย 6 ก็ดูที่สูตรคูณแม่ 6 คุณครูมีให้แล้ว ก็เริ่มจากหาร 7 ค่ะ 6 คูณอะไรได้ 7 มีไหมคะ 6 คูณ 1 ได้ 6 ถ้า 6 คูณ 2 ได้ 12 เกิน 7 ไหมคะ เกิน เพราะฉะนั้น 6 คูณ 2 ใช้ไม่ได้ เราก็มาเอา 6 คูณ 1 ซึ่งเท่ากับ 6 ไม่เกิน 7 ใช่ไหมคะ ใกล้เคียงที่สุด เพราะฉะนั้นก็จะได้ 6 1 6 คูณ 1 ได้ 6 แต่ตัวตั้งมันเป็น 7 แล้วก็นับจาก 6 ไปให้ถึง 7 ค่ะ 6 แล้ว 7 ก็คือเศษ 1 นั่นเอง 1 มารวมกับ 8 รวมเป็น 18 นะคะ นักเรียนดูดีๆนะ รวมเป็น 18 นะคะ ตรงนี้นะ นี่คือ 18 ก็มาดูสิคะว่า 6 คูณอะไร6 คูณอะไรได้ 18 นี่ครูเจอแล้ว 6 คูณ 3 เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือตรงนี้ใส่ 3 ค่ะ 6 คูณ 3 ได้ 18 ไม่มีเศษนะ ก็ไม่ต้องทด ต่อมาก็เป็น 6 คูณ6 คูณอะไรได้ 9มาดูสิคะ 6 คูณ 1 ได้ 6 6 คูณ 2 ได้ 12 เกิน 9 เพราะฉะนั้นใกล้เคียงที่สุดก็คือ 6 ใช่ไหมคะ 6 คูณ 1 นั่นเอง 6 คูณ 1 ได้ 6 แต่ตัวตั้งครูเป็น 9 เพราะฉะนั้นนับไปจาก 6 คูณ 1 ได้ 6 นับจาก 6 ให้ถึง 9 6 แล้ว 7 8 9 ก็จะมีกี่นิ้วคะ จะเหลือ 3 เพราะฉะนั้นคุณครูก็เอา 3 มาทดไว้ตรงเลข 2 อันนี้รวมเป็น 32 นะคะ ฉะนั้นก็มาดูสิคะว่า 6 คูณอะไรได้ 32คุณครูดูแล้วตรงนี้ 6 ได้ 30 32 ไม่มี ถ้าได้ 36 เกิน ตรงนี้ใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ที่ 6 คูณ 5 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ 5 6 คูณ 5 ได้ 30 แต่ตัวตั้งมันเป็น 32 เพราะฉะนั้นก็นับต่อ 30 แล้ว 31 32 นั่นก็คือเศษกี่นิ้วคะ2 นิ้วก็คือเศษ 2 เพราะฉะนั้นคำตอบได้แล้วค่ะ ตอบ 1,315 เศษ 2 คำตอบได้แบบนี้ ทีนี้เราก็ไปดูใบงานที่เราจะต้องทำกันเลยค่ะ ไม่ยากเลย ซึ่งใบงานของคุณครูนะจะมีทั้งแบบมีเศษและไม่มีเศษจะมีทั้งหมด 8 ข้อ นักเรียนดูให้ดีนะคะว่าตรงไหนเราจะต้องใส่ตัวตั้ง ตรงไหนจะต้องใส่ตัวหาร และเวลาตอบคุณครูย้ำเสมอว่าต้องตอบเป็นเลขไทย แล้วก็เป็นไงคะ ถ้าคำตอบมีตั้งแต่ 4 หลักก็คือหลักพันใช่ไหมคะ เราจะต้องใส่เครื่องหมายลูกน้ำคั่นด้วย ในกรณีที่มีเศษนักเรียนก็เขียนคำว่าเศษเนี่ยสระเอสอสราสอฤษีให้เว้นวรรคนิดนึงไม่ต้องเขียนติด ตัวเลขนะคะเพราะว่าตัวเลขกับตัวหนังสือเนี่ยเราต้องเคาะ1เคาะเว้นวรรค1ครั้งนะคะแล้วถึงจะตอบคำตอบจึงจะถูกต้องนะคะไม่งั้นคุณครูก็จะต้องมาตรวจดูอีกทีนึงว่าถูกต้องไหมเพราะว่านักเรียนทำมาบางคนจะตอบเป็นเลขอาราบิก บางคนตอบมาเลข4หลักไม่ใส่เครื่องหมายลูกน้ำ บางคนตอบมาตัวหนังสือในกรณีที่มีเศษตัวหนังสือกับตัวเลขเขียนติดกัน เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดข้อผิดพลาดนะคะเพราะฉะนั้นก็ดูให้ดีว่าตัวหนังสือกับตัวเลขเคาะ1เคาะก่อนที่เราจะเป็นไงคะก่อนที่เราจะตอบตรวจทานดูให้ดีทำให้ครบทุกช่องทุกข้อนะคะสำหรับวันนี้ เราก็หมดชั่วโมงแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าซึ่งเป็น เรื่องสุดท้ายสำหรับบทเรื่องการหารแล้วนะคะสำหรับวันนี้ครูเก่งไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมทำงานส่งนะคะ